ส่วนความคืบหน้ากรณีที่มีลูกสาวนะครับร้องเรียนบอกว่าแม่เนี่ยถูกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยซ้อมจนกระทั่งอาการสาหัสล่าสุดทางนายอำเภอได้เรียกตัวผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวมาสอบสวนแล้วก็ตักเตือนรวมทั้งตั้งกรรมการสอบวินัย โดยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเนี่ย ยอมรับว่าทำจริงแต่เพราะมันอดทนจนเกินขีดจำกัดเนื่องจากที่ผ่านมาถูกฝ่ายคนเจ็บเนี่ยด่ามา4
ผู้
ครั้งแล้วนะครับ
เอาข่าวผู้ใหญ่หมาเมื่อวานใช่ไหมพี่
ใช่ครับนี่นะโดยเหตุการณ์นี้นะครับกรณีที่มีนางสาววรรณาชูแย้มอายุ 31 เข้าแจ้งความบอกว่าแม่คือนางเกษมชัยสุริยาอายุ 59 ได้ถูกนายพงพันธ์เอียดหมุนผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงทำร้ายร่างกายจนเลือดกบปากฟันหัก1ซี่ตามร่างกายและใบหน้ามีบาดแผลฟกช้ำไปทั่วตัว นอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลพัทลุงนะครับสาเหตุมีปากเสียงเรื่องเลี้ยงวัวในที่เดียวกันนะครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้ ทางคุณสอนอนงสงสมพันธ์ในอำเภอเมืองพัทลุงได้เรียกตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนายพงพันธ์เนี่ยนะมาสอบถาม โดยว่ากล่าวตักเตือนผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเป็นผู้นำต้องมีความอดทนให้มากกว่านี้หลังจากนี้ทางอำเภอตั้งกรรมการสอบวินัย จะสรุปผลการสอบสวนภายใน15 วัน ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านพงพันธ์ขอโทษสังคมต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยอมรับว่าทำจริงเพราะบันดาลโทสะที่ถูกอีกฝ่ายด่าพ่อแม่ เรื่องเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมโดนด่ามา4 ครั้ง เกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วมีลูกบ้านมาร้องเรียนบอกว่าฝ่ายคนเจ็บไปล่ามวัวในสวนยางพาราทำให้จอกยางและต้นยางเสียหายเมื่อผมไปไกล่เกลี่ยก็โดนคู่กรณีต่อว่าด่าทอ รอบ2ทางคนเจ็บร้องเรียนเรื่องการเลื่อยไม้ของเพื่อนบ้านส่งเสียงดังรบกวนผมก็ไปไกล่เกลี่ย โดนด่าอีกนะฮะ ครั้งต่อมารอบที่3เรื่องการระบบการถ่ายน้ำของลูกบ้านคู่กรณีไม่ให้ถ่ายน้ำผ่านหน้าบ้านพอผมไปไกล่เกลี่ยผมก็โดนด่าอีก มารอบ4เรื่องการล่ามวัวทั้งที่ผมห้ามแล้วแต่อีกฝ่ายก็ยังด่าผม อยากจะขอร้องเวลามีปัญหาผมไปไกล่เกลี่ยให้เนี่ยขอให้พูดกันดีๆอย่าด่านะฮะ นับดูเนี่ยโดนด่า4 ครั้งแล้วก็เลยทนไม่ไหวเอาเดี๋ยวลองฟังผู้ใหญ่บ้านหน่อย
แค่นี้ผมจะขอโทษนะครับนะแต่ว่าทำไปผมบอกแล้วว่าคนที่ผมไม่ทำผมคุยเลยว่าการพูดคุยทุกสิ่งทุกอย่างกันวันนี้เราเนาะมันคือเราคุยกันดีๆอย่าด่ากันคนทุกคนแต่ว่าทุกด่ามันก็มีขีดจำกัดนะครับนะ นี่กับคือแนะนำผู้ใหญ่บ้านทุกคนแล้วว่า คุยกันดีๆแต่ผมก็เลยคนเรามันมีขีดจำกัดนะว่าคุณเราทุกด่าก็คือมันไล่หุ่นเอง คือได้รู้ว่าอ๋อเดี๋ยวก็เตือนแล้วไม่ใช่ไม่เตือนครับ ผมก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับนะโอเคครับ
ยกมือไหว้ขอโทษนะบอกว่าเนี่ยคนเรามีขีดจำกัดขณะที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสอบปากคำฝ่ายของคนเจ็บก่อนนะก็คือ คุณป้าเกษมเนี่ยนะที่โดนทำร้ายเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะแจ้งข้อกล่าวหาในคดีอาญากับทางผู้ใหญ่บ้านต่อไป
ค่ะ
ตอนนี้อาการคนเจ็บใบหน้าบวมมีเลือดออกในปากอยู่ตลอดและปวดตามร่างกายคาดว่าต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกสักระยะครับนี่นะฮะ
ค่ะ อืม